ต้องเท้าความไปก่อนครับตัวผมเองเนี่ย เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่ในทีมกลุ่มชาวบ้านนะครับซึ่ง นำโดยท่านจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นะครับโดยตัวท่านเองเนี่ยก็อยู่ในตระกูลสะสมทรัพย์ซึ่งตระกูลสะสมทรัพย์เนี่ยก็อยู่พรรคชาติไทยพัฒนาอยู่แล้วนะครับ ท่านก็ได้ชักชวนผมเนื่องจากว่านครปฐมเนี่ยมีเขตเลือกตั้งใหม่ และตัวผมเองก็เป็นสจในเขตเลือกตั้งที่กำลังจะจัดตั้งใหม่ครับประกอบกับว่าผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสพบกับท่านวราวุฒิศิลปอาชานะครับแล้วก็ได้เห็นการทำงานของท่านทำให้ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะ เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพรรคชาติไทยพัฒนานะครับในการ เลือกตั้งในครั้งนี้ครับ หลักๆนะครับในพื้นที่ของผมเนี่ยก็การคมนาคมขนส่งเนี่ยบางพื้นที่ถนนหนทางนี่ก็ยังไม่ดีเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างก็ยังไม่พร้อมแต่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะก็ได้มีการจัดตั้งงบประมาณทั้งการติด ไฟฟ้าแสงสว่างให้พื้นที่ที่ยังขาดแล้วก็มีการจัดตั้งโครงการทำถนนหนทางต่างๆเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยเดินทางได้สะดวกมากขึ้นครับ ลงสสเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อายุนะครับอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจมากกว่าถ้าถามเรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนครับ ลำดับแรกนะครับจากที่ผมได้ลงพื้นที่สอบถามนะครับเรื่องทรัพยากรน้ำเรื่องการใช้น้ำนะครับเนื่องจากพื้นที่ผมเนี่ยทำเกษตรกรรมกันค่อนข้างเยอะนะครับผมก็อยากจะผลักดันโครงการบ้านน้ำนะครับแล้วก็ บ่อน้ำบาดาลนะครับให้กับพื้นที่ที่ผมดูแลอยู่นะครับ เรื่องที่2เนี่ยก็เรื่องการผลักดันเทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับให้เกษตรกรเนี่ยได้มีการใช้เทคโนโลยีในการเกษตรในการทำเกษตรนะครับเพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตส่วนเรื่องที่3เนี่ยก็เรื่องการผลักดันปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้ชาวบ้านเนี่ยหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นตามที่ท่านวราวุฒิได้ชี้แจงนโยบายไว้นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนครปฐมนะครับผม ศุภโชค ศรีสุขจรครับชื่อเล่นชื่อฟิล์มว่าที่ผู้สมัครพรรคชาติไทยพัฒนานะครับเขตเลือกตั้งใหม่ก็ปัจจุบันก็จบการศึกษาชั้นปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียสาขา Analytics นะครับก็ยังไงผมก็ฝากพี่น้องชาวนครปฐมทุกท่านด้วยนะครับช่วยกันสนับสนุนผมช่วยกันสนับสนุนพรรคชาติไทยพัฒนาครับขอบคุณครับ